สรุปข่าวปีศาจแดงประจำวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือเก่าเด้อพี่น้องคือเก่าครับไผที่รับชมคลิปบ่าวแทกอยู่รบกวนกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญเด้อพี่น้องกดติดตามให้บ่าวแทกนำเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับ เทนฮากยันอันโตนีตกขบวนรอบชิง เอฟ เอ ครับอิลิกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮากล่าวในงานแถลงความพร้อมก่อนพบกับแมนซิตี้มื้ออื่นเนาะครับเนาะนัดชิง เอฟ เอ ครับว่าถอดใจเรื่องส่งอันโทนีลงแข่งด้วยแข่งบราซิเลียนเดี่ยงเมื่อแปดวันก่อนพบกับเชลซีแต่ล่าสุดอาการก็ยังบ่ดีขึ้นจนพอถอดใจว่าแนวรุกชาวบราซิเลียนบ่พร้อมสำหรับเกมสำคัญในวันเสาร์นี้มันคงบ่น่าสิเป็นไปได้เทนฮากกล่าวโดสซานโตสอาจจะมีโอกาสแต่ท่านก็กี่เปอร์เซ็นต์ต่ำมากๆเขาดูบ่คืบหน้าระหว่างฟื้นโตดังนั้นการที่ผมบอกว่าเขาคงมีโอกาสนั้นเอาเขาจริงๆแล้วสื่อทรงแข่งยังแทบบ่ไหวเลยนอกจากอันโตนีทางยูไนเต็ดแจ้งเมื่อต้นสัปดาห์ว่าไล่อันโตนีมาร์ซิยาลมาร์เซสบิเซอร์ลิซานโดมาร์ติเนสและฟานเดเบกนะครับอันนี้ก็ตัวผู้เล่นที่เดี่ยงของเฮาเบิดสุคนที่บ่าวแท้กล่าวไปนี่เฮาบ่าวแท้คิดว่าบ่น่าหายทันเนาะครับเนาะเรื่องก็บ่เป็นหยังครับให้ซานโชเล่นทั้งขวาหน้าเป้าเป็นแรดฟอร์ดทั้งซ้ายก็กานาโชของเฮานะครับเนาะเพลย์เมเกอร์ก็เป็นบรูโน่เฟอร์นันด์คือเก่ามื้ออื่นเชียร์กันขาดใจพี่น้องให้ชนะแมนซิตี้ให้ได้เด้อสู้ๆแม็คไกวเออร์จากหลังแพงสุดโลกจะแปลงเป็นสู่โตแถมแลกเมา แฮร์รี่แม็คไกวเออร์ปากันหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากครั้งหนึ่งได้ชื่อว่าเป็นกองหลังแพงที่สุดในโลกเวลานี้กำลังจะกลายเป็นแค่โตแถมไปให้เชลซีฐานะหนึ่งในเงื่อนไขซื้อขายเมสันเมาท์รายงานจากซันสปอร์ตว่าหลังจากผู้จัดการทีมอิลิกเทนฮากให้เงื่อนงำว่าอนาคตของแข้งวัยสามสิบกะรัตเจ้าโตต้องตัดสินใจเองจะรอโอกาสแบบโตสำรองหรือย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดซัมเมอร์นี้นำสู่ความเป็นไปได้ที่แม็คไกวเออร์จะย้ายออกโดยสิงห์บลูพร้อมรับดูแลต่อจากเคยพยายามทาบทามเมื่อก่อนเปิดซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ยุคเฮดโค้ชโทมัสทูเคิลแต่ทางยูไนเต็ดปฏิเสธสำหรับรายละเอียดการซื้อขายทางเชลซีตั้งราคาเหมาไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์กรณีที่ยูไนเต็ดเอาแม็คไกวเออร์แนบมาให้ทางสแตมฟอร์ดบริดจ์ตีราคาที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นปีศาจแดงจะจ่ายค่าโตเมสันเพียง ห้าสิบ ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามทั้งหมดยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาความชัดเจนจะมีขึ้นหลังโปรแกรมทีมชาติกลางเดือนเสร็จไปก่อนนะครับ ถ้าเป็นแฟนแมนยูเฮาอาจจะดีใจนะครับเนาะพี่น้องแต่ถ้าถ้าเป็นแฟนเชลซีผมว่ากะสิตนเขาหนักใจคิดภาพเบิ่งครับแม็คไกวร์ไปคู่ครับโฟโฟนาโอ้สุดยอดนะครับเนาะความบันเทิงเขาหาเชลซีเลยนะครับพี่น้องนะครับโอ้โหบ่อยากสิคิดภาพเลยครับผม ไรซ์ขออยู่พรีเมียร์ลีกมีปืนผีเร่งคว้าโต ดีแคลนไรซ์ปฏิเสธข้อเสนอย้ายไปบาเยิร์นมิวนิกโดยทางนักเตะต้องการลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกต่อไปกองกลางจากสโมสรเวสต์แฮมเป็นที่สนใจของหลายสโมสรทั่วยุโรปหลังจากสถานการณ์ด้านสัญญากำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายเฮ็ดให้หลายทีมพร้อมเข้าหาในตลาดซื้อขายปีนี้หนึ่งในนั้นก็คือบาเยิร์นมิวนิกที่มีความสนใจมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสี่ ปีกันนั้นเดลิเมลรายงานว่าไล่จะปฏิเสธโอกาสย้ายไปเล่นให้กับเสือใต้เพราะนักเตะต้องการลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกตามเดิมส่งผลให้ตอนนี้อาร์เซนอลกำลังเตรียมเดินเรื่องแบบเต็มโตด้วยการส่งข้อเสนอ เก้าสิบ ล้านปอนด์ไปยังเวสต์แฮมโดยหวังว่าขุนค้อนจะยอมเปิดทางให้นักเตะย้ายทีมเช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาซึ่งมีความสนใจไล่บ่ต่างกันกันนั่นปีศาจแดงเจรจาต่างจากปืนใหญ่ตรงที่ทีมดังจากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดเตรียมใส่นักเตะส่วนเกินของทีมเข้าไปในการเจรจาไรถือว่าเป็นแกนหลักของเดอะแฮมเมอร์ต่อเนื่องลงสนามไปแล้ว สี่สิบเก้า เกมจากทุกรายการเฮ็ดได้ ห้า ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์และกำลังจะซอยให้ทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับสุดยอดครับบ่าวแท้คิดว่าถ้าได้ไหลมานี่จัมโบจัมโบเลยพี่น้องเอ้ย บิ๊กแซมเชื่อผีถึงแชมป์ลีกได้หากได้เคนกับไหลร่วมทีม แซมอัลลาไดเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถไปถึงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ในฤดูกาลหน้าหากสามารถคว้าแฮร์รี่เคนและดิแคนไลมาร่วมทีมได้ปีศาจแดงจบอันดับสามในฤดูกาลนี้โดยการมีคะแนนตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแชมป์อยู่ สิบสี่ คะแนนแต่ทีมคว้าแชมป์คาราบาวครับมาครองรวมถึงเข้ารอบชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพที่จะลงสนามในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ในมุมมองของอัลลาไดเชื่อว่า ทีมของเอริกเทนฮากจะเป็นผู้ท้าชิงในปีหน้าและจะสามารถไปถึงแชมป์ได้หากคว้าสองสตาร์ทีมชาติอังกฤษมาร่วมทีมได้ผมคิดว่าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับดิแคนไลกับแฮร์รี่เคนได้พวกเขาจะเป็นเต็งสองในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอัลลาไดกล่าวกับวิลเลียมฮิลผมเห็นดีแคนไลครั้งแรกในเกมเยือนเวสต์แฮมฤดูกาลนี้มันเป็นเรื่องยากที่คุณจะเห็นนักเตะที่เติบโตมาในฐานะเซนเตอร์ที่พัฒนามาเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางอย่างยอดเยี่ยมแบบเขาเขาเป็นมิดฟิลด์ที่เล่นได้ทุกจังหวะเขาบ่ได้เป็นแค่กองกลางทั่วไปเท่านั้นเขาคือทุกอย่างเขาผ่านบอลลุยไปข้างหน้าคนอาจจะบอกว่าเขาทำประตูบ่มากพอที่จะมีค่าโตถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์แต่สิ่งที่เขานำมาสู่ทีมนั้นจะซอยพัฒนาแดนกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ถ้าแฮร์รี่เคนและดิแคนไล ย้ายมาเป็นนักเตะของยูไนเต็ด พวกเขาจะต่อสู้เพื่อเป็นอันดับหนึ่งหรือสองของลีก ว้าว สุดยอดครับผม อันนี้คำกล่าวของแซมอัลลาไดชื่นใจครับ เห็นคนมาเว้าแนวนี้ให้ทีมฮักของเฮาจัดไปครับเทนฮากสองตัวจัดไปเลยสองตัว แมนยูเดินหน้าถกคว้าสองหัวหอกแต่เคนยังเป็นเป้าเบอร์หนึ่ง The Athletic รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเฮาได้มีการพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับราสมูทฮอยลุนและเรนดันโคโลมูอานี แมนยูไนเต็ดตั้งเป้าเซ็นสัญญากองหน้ารายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ และอีริกเทนฮากยังมองแฮร์รี่เคนเป็นการเสริมทัพในอุดมคติ แต่มันเป็นเรื่องยากในการโน้มน้าวให้สเปอร์ยอมขาย นั่นเป็นผลให้การเปิดเจรจากับอตาลันตาและไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเกี่ยวกับการคว้าโตฮอยลุนและโคโลมูอานี มูอานียิงไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูในฤดูกาลนี้ ขณะที่ฮอยลุนซัดไป เก้า ประตู ทั้งนี้จอห์นเมอร์เทิร์ผู้อำนวยการฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เริ่มพูดคุยกับทั้งสองสโมสรแล้ว เขายังมีการสนทนาทางวิดีโอกับเทนฮากหลายครั้งเพื่อหารือเกี่ยวกับการเสริมทัพ เชื่อกันว่าอตาลันตาและแฟรงก์เฟิร์ตเปิดกว้างขายกองหน้าของพวกเขา แต่ในรายของมูอานีสิมีค่าโตสูงถึง แปดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ส่วนในรายของฮอยลุนต้องรอดูต่อไปว่าอตาลันตาเรียกค่าโตมาเท่าใด เนื่องจากเขาเพิ่งย้ายมาจากสตอมการ์ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว อันนี้ก็เป็นข่าวกองหน้านะครับเนาะ แต่คือว่าล่ะครับ สองคนนี้ถ้าซื้อมาก็น่าสิเป็นอนาคต แต่ถ้าใส่งานได้เลยรุ่นแชมป์ต้องเป็นแฮร์รี่เคนว่าซั่นก็วิกเตอร์โอซิมเฮงเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผมข่าวมื้อนี้ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ สุดท้ายก็คือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องเด้อที่รับฟังรับชมอยู่ต่างประเทศ หรือสปป.ลาว หรือว่าคนไทยเฮานะครับทุกท่าน หรือว่าคนพม่า คนไทยก็แล้วแต่ครับที่เฮ็ดงานอยู่เมืองนอก ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะที่ติดตามรับชมรับฟัง จังไดก็กดติดตามให้บ่าวแท็กนำเด้อครับเด้อ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ มื้อนี้บ่าวแท็กไปแล้วเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ปุ๊กกุ๊ก